สวัสดีครับ วันนี้เราก็รู้สึกเบื่อเบื่อ อากาศร้อน เราก็เซ็งๆ แล้วก็หิวด้วย ก็เลยออกมาข้างนอก จะมาหาอะไรไปทำกินที่บ้าน แต่อย่างเช่น เส้นๆ เป็นมาม่าเกาหลี มันจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามรับชมได้เลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน เอาไปไหม ไอสัตว์
ไอ้นี่ตอนไหนก็ไม่ได้นัดว่าจะได้โทรได้ โทรไปจริงแต่ไม่ได้บอกได้ แต่เป็นรถได้ว่า
เราได้มาม่ามาแล้ว มาม่าเกาหลี ยี่ห้อซัมยังฮอต รสฮอตชิคเก้นราเมง คูณ 2 สไปซี่ สปอนเซอร์เข้าได้นะ สปอนเซอร์เข้าได้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกันนะ เข้าได้นะ สปอนเซอร์ จุ๊บจุ๊บ หวัดดีครับพี่น้อง FC วันนี้มากินกับพี่หลวง พี่หลวงเลย หลวงจง วันนี้ก็มาม่าเกาหลี เกาหลี เกาหลีนะ แต่ก่อนอื่นก็พริกชีซอสเข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยอะไรนะ งาดำ งาขาวไม่รู้เว้ย พูดๆ ไปเลย บีบใส่เลย ระวังฉูดสายตา บอดแน่ บีบก่อน วางไว้เนี่ย เดี๋ยวค่อยเช็ดนะ โรยต่อ โรยได้งาขาว งาขาวแล้วก็สาหร่ายนะ แล้วก็คนนะครับ คน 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 คนให้เข้าก่อน เดี๋ยวค่อยกิน แต่คนดีๆ นะ เดี๋ยวน้ำซอสฉูดเข้าตา นั่นได้ร้องนะ คนก่อน เดี๋ยวขอใช้เวลาคนแป๊บนึง พอดีว่าช้อนนะ ไม่ใช่เครื่องบด จะได้ละเอียด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อนรอไม่ได้ก็ออกไป โอเคได้แล้วมั้ง เอา มาครับพี่น้อง มาครับกินเลยครับ เดี๋ยวทอดยางก่อนเดี๋ยวติดวันครับ ทอดก่อนตั้งไว้เนี้ย มากินก่อน ไปเลยครับพี่น้องแบบเด้ง ไม่ได้แป๊บ มาม่าเกาหลีก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมปากแดงจัง ไปทาลิปมาไม่ได้เผ็ด แค่ทาลิปมาเฉยๆอ่ะเข้าใจไหม ฉันสวยอ่ะ ไป